ครับก็ ขอสวัสดีนะครับ ยามเช้าๆวันนี้นะครับ ลูกๆหลานๆทุกคนนะครับ พี่ป้าน้าอานะครับ วันนี้นะครับบุญร่วมมีดหมอนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับ ก็ได้มานำเสนอนะครับ มีดของหลวงพ่อเดิม นะครับ วันนี้นะครับ ก็ได้นำมาสองเล่มนะครับ สอง ไซส์สองขนาด นะครับ ถือว่าอีกเล่มหนึ่งเป็นมีดพกพาขนาดเล็ก ก็ไม่ใช่นะครับ เป็นมีดพกพาขนาดใหญ่นะครับเพราะว่ามีความยาว13นิ้วนะครับ อีกหนึ่งเล่มนะครับยุคต้นๆนะครับ ครับ ความยาวรวมด้ามนะครับ15นิ้วนี่นะครับเล่มนี้ก็ถือว่าเป็นมีด พกพาขนาดใหญ่เหมือนกันนะครับ ถือว่า ควานช้างก็ว่าได้นะครับ แล้วแต่จะเรียกกันนะครับเพราะว่าความยาวก้ำกึ่งก้ำกลางนะครับ ตั้งแต่15 16 17นะครับ บางคนก็ควานช้างนะครับ บางคนก็มีดพกพาขนาดใหญ่นะครับถ้าคนสมัยก่อนโบราณนั้นนะครับ พกติดตัวนะครับ ไปไหนมาไหนงานวัดงานวานะครับไปไร่ไปนานะครับ บางคนก็เอาไป เลี้ยงช้างอย่างนี้นะครับ ควบคุมช้างนะครับ นี่นะครับ มีดหลวงพ่อเดิมนะครับ เล่มนี้นะครับ ความยาวรวมด้าม15นิ้วนะครับ มีดเล่มนี้นะครับ มีอายุ เกือบเป็นร้อยปีนะครับมีดเล่มนี้นะครับเป็นร้อยปีนะครับ มีดร้อยปีนะครับเราก็ต้องมาสังเกตกันนะครับความเหี่ยวความย่นของไม้อย่างนี้นะครับ ดูครับ เป็นริ้วๆอย่างนี้นะครับไม้แห้งสนิทนะครับ ไม้จะแห้งนั้นก็ต้อง90กว่าปีถึง100ปีอย่างนี้นะครับ มีดเล่มนี้นะครับ เจ้าของ เดิมนั้นนะครับท่านได้เสียไปนะครับเจ้าของนั้นหวงแหนมากเลยนะครับ เพราะว่าท่าน บูชาแล้วนะครับท่านยังให้หลวงพ่อเดิมจาร นะครับ ปลุกเสกอธิษฐานจิตแล้วก็จารลงไปบนฝักมีดอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ มีรอยจานทั้งนั้นเลยนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์นะครับมีดเล่มนี้นะครับ เจ้าของเดิมนั้นนะครับ นี่นะครับตรงนี้จะเป็นพระปิดตานะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับปิดตามหาอุดนะครับนี่นะครับ ยันเต็มเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นยันนะโมพุทธายะนะครับดูเนื้อไม้นะครับ ดูเนื้อไม้ไปด้วยนะครับดู ยันของหลวงพ่อเดิมไปด้วยนะครับ จานลงไปบนฝักมีดอย่างนี้นะครับ ดูครับ เยอะเลยนะครับ บนแม้รัดฝักมีดอย่างนี้ก็มีนะครับอลูมิเนียมอย่างนี้นะครับ จานไว้หมดทั้งใบ นะครับทั้งด้ามก็จานนะครับ นี่นะครับ มะอาอุนะครับ นี่นะครับ สวยงามเลยนะครับดูครับ นี่ครับ เต็มเลยนะครับจานไว้นะครับ นี่นะครับ ตรงด้ามนี้ก็มีนะครับนี่นะครับ รอยจานเต็มเลยนะครับ ครับไม้เป็นไม้พยุงนะครับ ไม้พยุงนะครับ แม้รัดฝักมีดตรงนี้นะครับจะเป็นโลหะ นะครับผสมเงินนะครับสนิมไม่กินเลยนะครับเขารักษากันมานะครับ อย่างยาวนานนะครับ ความยาวรวมด้ามนะครับ15 นิ้วถือว่าเป็นมีด พกพาขนาดใหญ่นะครับ มีดควานช้างก็ว่าได้นะครับ ใครมีไว้ติดบ้านติดรถนะครับติดตัวนะครับ ในด้านแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับอยู่ยงคงกระพันนะครับ ขับไล่คุณไสยมนต์ดำพวกผีปีศาจนะครับนี่นะครับ สิ่งชั่วร้ายนะครับจะไม่เข้ามากล้ำกลายในครอบครัวและชีวิตของท่านนะครับ นี่นะครับคราบไคลเหล่านี้ขึ้นมาจากธรรมชาตินะครับ อายุเป็นร้อยปีนะครับ สวยงามนะครับใครสนใจนะครับก็โทรมานะครับมีดเล่มนี้นะครับ ที่เบอร์ 088 586 1329 นะครับดูครับรอยจานยันนะโมพุทธายะของหลวงพ่อเดิมนะครับ เรามาดูใบมีดกันนะครับนี่นะครับความสวยความงามภายนอกนะครับ ยันเต็มเลยนะครับ นี่นะครับเหล็กอาถรรพ์นะครับเหล็กจะเป็นอย่างนี้เองนะครับเหล็กจะไม่ขาวนะครับ เหล็กอาถรรพ์นะครับ นี่นะครับ ยันตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ยันนะครับลายผีเสื้อนะครับลายกนกผีเสื้อนะครับนี่นะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับลายกนกผีเสื้อนะครับ สวยงามเลยนะครับเหล็กอาถรรพ์ผสมหลายอย่างนะครับ สั่งทำขึ้นมาเป็นพิเศษนะครับมีดเล่มนี้นะครับ ตอกอักขระไว้นะครับ ดูครับ วิสโลครับอวิสโล ภุ พะ ปะ ผุ พะพะนะครับ นี่นะครับพระ ดูครับความสวยงามนะครับ กนกลายดอกไม้สวยงามเลยนะครับ นี่นะครับดูครับ เหล็กเก่าจะเป็นอย่างนี้นะครับเหล็กเนื้อเหล็ก จะออกค้ำๆนวลๆอย่างนี้นะครับ เหล็กแบบนี้จะไม่ขาวนะครับ เหล็กอย่างดีนะครับเหล็กอาถรรพ์นะครับ สั่งทำขึ้นมาเป็นพิเศษนะครับดูครับในร่องเลือดนะครับ สังเกตนะครับในร่องเลือดนะครับ ตอกด้วยมือนะครับจะเป็นคลื่นๆอย่างนี้นะครับ ทีแรกเอามานะครับสนิมแดงเต็มเลยนะครับ แต่พอขัดออกแล้วนะครับไม่ถึงเนื้อเหล็กนะครับ สนิมร่อนออกไปนะครับ นี่นะครับ เนื่องจากเจ้าของท่านจากไปแล้วก็ลูกหลานก็ไม่ได้ สืบทอดนะครับ มีดเล่มนี้นะครับ ผมคิดว่าน่าจะผ่านการทำน้ำมนต์ขับไล่พวกคุณไสยมนต์ดำนะครับ เพราะว่า รอย สนิมขึ้นมาตรงปลายนะครับการทำน้ำมนต์นั้นนะครับ จะใช้ ปลายมีดเนี่ยครับแกว่งแกว่งน้ำนะครับอธิษฐานจิตเอานะครับขับไล่คุณไสยมนต์ดำนะครับพวกผีปีศาจนะครับนี่นะครับดูในร่องเลือดนะครับ ตอกเป็นคลื่นๆอย่างนี้นะครับ นี่นะครับดูครับสวยงามมากนะครับมีดเล่มนี้นะครับอสังวิสโลปุปะพะ ปุพะ นะครับ นี่นะครับสวยงามเลยนะครับดูครับ ดูกลั่นมีดนะครับ เป็นทองแดงนะครับปิดไว้นะครับ เพื่อไม่ให้ มวลสารอยู่ข้างในนี้ออกมานะครับ ดูครับ เงินนะครับ ผสมโลหะนะครับ สนิมก็ไม่กินนะครับ เป็นแผ่นทองแดงนะครับ ปิดไว้อย่างนี้นะครับ ซึ่งความคงทนนะครับ ไม่โยกไม่คลอนนะครับ แน่นปึ๊กเลยนะครับ การเข้ากลั่นมีดนะครับ ชิดๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ช่างระดับฝีมือนะครับทำขึ้นมานะครับ ใครสนใจนะครับก็โทรมานะครับที่เบอร์ 088 586 1329 นะครับนี่นะครับดูครับ ยันเต็มด้ามเลยนะครับ แม้แต่ตรงปลายด้ามอย่างนี้ก็มีนะครับ ยันอย่างนี้นะครับ ตอกไว้นะครับ ความยาวของใบนะครับ 15 นิ้ว รวมด้ามนะครับเฉพาะใบนะครับ เฉพาะใบนี่ก็9 นิ้วนะครับ เกือบ10 นิ้วนะครับ สวยงามเลยนะครับ พอดีพอดีนะครับ ขนาดนี้นะครับ ไว้ติดบ้านติดรถนะครับ มีหลวงพ่อเดิมนะครับ ในด้านพุทธคุณนั้นนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ยงคงกระพันนะครับ ดูครับความสวยงามของเหล็กนะครับ แห้งสนิทอย่างนี้นะครับ เหล็กอาถรรพ์นะครับ เป็นสีแบบนี้เองนะครับ เขาจะไม่ขาวนะครับ จะออกดำๆคล้ำๆนี้นะครับ ผสมมวลสารหลายอย่างนะครับ ท่านบูชามาแล้วท่านก็ให้หลวงพ่อเดิมนะครับ ปลุกเสกอธิษฐานจิตนะครับ แล้วก็จานลงไปทั้งด้ามนะครับ แล้วก็ฝักนะครับ มีดเล่มนี้นะครับ สวยงามนะครับ ใครสนใจนะครับ ก็ไม่ควรพลาดนะครับ ของดีๆหายากนะครับ นานๆเจอนะครับ ลาย กนกผีเสื้อนะครับ เราก็มาดูอีกหนึ่งเล่มนะครับ เล่มนั้นเป็นมีดยุบต้นๆนะครับ แต่ว่าเล่มนี้เป็นมีดยุบกลางนะครับนี่นะครับ มีดยุบกลางจะถูกวางรูปแบบออกมานะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ ถูกวางรูปแบบขึ้นมานะครับ ให้สร้างแบบนี้นะครับ มีดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ จะต้องมีแหมนะครับ แหมตั้งแต่แหม3แหม5นะครับ อันนี้เรียกว่าแหม79นะครับ ตรงนี้มี7เส้น ตรงนี้มี9เส้นนะครับ แล้วก็เส้นที่8อย่างนี้นะครับ ให้สังเกตนะครับ ไข่ปลาลูกศรป้องอ้อยอย่างนี้นะครับ จะต้อง ทำมาจากเครื่อง นะครับ ฝีมือปราณีตนะครับ ให้ดูรอยเชื่อมนะครับ ฝีมือปราณีตนะครับ ถ้าเชื่อมหยาบๆอย่าไปเอานะครับ ต้องฝีมือนะครับ จากร้านเงินร้านทองเท่านั้นนะครับ ทำขึ้นมานะครับ ส่งให้กับทางวัดหลวงพ่อนะครับ อย่างนี้นะครับ ทำมาจากเครื่องครับ เส้นเล็กๆนะครับ มาเรียงร้อยกันแล้วก็ เขาจะมีวิธีของเขานะครับ นี่เป็นเงินนะครับ กลาง แหวนตัวนี้จะเป็นนาคนะครับ แบบนี้นาคแก่เงินนะครับ จะไม่ค่อยเห็น แสงแวววาวเท่าไหร่นะครับ เพราะว่านาค แก่เงินนะครับ นี่นะครับ แต่ก็ยังแวบๆอยู่นะครับ เป็นนาคนะครับ ตรงนี้เป็นเงินนะครับ เป็นเงินนะครับ มีดเล่มนี้เรียกว่ามีดสองกษัตริย์นะครับ นาคและเงินนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเงินนะครับ ถ้ามีดยุบ ปลายนะครับ จะเป็นแปะตังนะครับ แต่เล่มมีดยุบต้นจะเป็นเงินนะครับ อันนี้ให้สังเกตกันนะครับ กลัวจะพลาดนะครับ ถ้าพลาดมาก็หมดไปหลายตังค์นะครับ แต่ถ้าอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ไม่พลาดแน่นอนนะครับ เพราะว่า ด้ามงานะครับ ฝักไม้อย่างนี้นะครับ ไม้พยุงนะครับ งาก็แกะเป็นพ่อปู่ฤาษีนะครับ ฝั่งนี้นะครับ พ่อปู่ฤาษีนั่งทรงสมาธิอยู่นะครับ พ่อปู่ฤาษีนี้นะครับก็นะครับ ผู้ทรงพระเวทพระคาถาต่างๆนะครับ เป็นเทพอีกองค์หนึ่งนะครับ ซึ่งดูแลโลกมนุษย์ ปกครองโลกมนุษย์อยู่นะครับ ดูครับการแกะ ลวดลายต่างๆของช่างที่มีฝีมือนะครับ ฝั่งนี้นะครับจะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ นั่งถือกระบองนะครับ ท้าวเวสสุวรรณนี่ก็ถือว่าเป็นเทพอีกองค์หนึ่งนะครับ ที่ปกครองโลกมนุษย์ ดูแลโลกมนุษย์นะครับ ทำให้พวกผีปีศาจคุณไสยมนต์ดำนั้นนะครับ เกรงขามเกรงกลัวนะครับ นี่นะครับดูครับสวยงามนะครับ นี่นะครับนาคแววอย่างนี้นะครับนาคนะครับ ไม่ค่อยได้ถูกไปใช้นะครับ มันก็ไม่แวบวาวนะครับ นี่นะครับ นี่ การลั่นการล้าวนะครับของงานะครับ นี่นะครับ เป็นรากผักชีนะครับ มีดเล่มนี้นะครับ เป็นของ คนรวยนะครับ สั่งทำขึ้นมานะครับ สั่งทำขึ้นมานะครับ มีราคาสูงนะครับ บางเล่มนะครับ ด้ามงาฝักงาอันนั้นไปหลายแสนนะครับ แต่ถ้าใครทุนน้อยนะครับ ก็เล่นอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าทุนน้อยลงไปอีกนะครับก็เล่น นะครับ บูชา ด้ามไม้ฝักไม้นะครับอันนั้นจะราคาไม่สูงนะครับ ในด้านพุทธคุณนั้นก็เหมือนกันนะครับ ในด้านพุทธคุณเหมือนกันเล่มเล็กเล่มใหญ่เล่มตามไม้ฝักไม้นะครับตามงาฝักไม้นะครับ ในด้านพุทธคุณเหมือนกันเพราะว่าหลวงพ่อ ท่านอธิษฐานฐานจิตปลุกเสก ด้วยตัวของท่านเองนะครับนี่นะครับ90 ปีนะครับก็มีรอยเหี่ยวรอยย่นอย่างนี้นะครับ90 กว่าปีนะครับ มีดเล่มนี้นะครับ คราบไคลเหล่านี้นะครับเกิดขึ้นมาจากธรรมชาตินะครับ ท่านคหบดีท่านนี้นะครับได้เช่าบูชามาแล้วนะครับ ท่านก็ยังเก็บรักษาไว้นะครับในตู้เซฟเลยนะครับ ในตู้เซฟของห้องพระของท่านนะครับตัวนี้เป็นเงินนะครับ เป็นเงินนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเงินนะครับ แม้7นะครับ ตรงนี้จะเป็นแม้9นะครับ เรียกว่าแม้79นะครับ นี่นะครับลูกศรป้องอ้อยไข่ปลาอย่างนี้นะครับ จุดสังเกตนะครับ จะต้องเหมือนกันนะครับ อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ เรารอยเชื่อมอีกอย่างหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ฝีมือปราณีตอย่างนี้นะครับการเชื่อมนะครับ อันนี้ก็จุดสังเกตนะครับ ก่อนที่จะจ่ายตังค์นะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับมีดเล่มนี้ความยาวรวมด้ามอยู่ที่13 นิ้วครึ่งนะครับ เฉพาะใบ9 นิ้วนะครับนี่นะครับ8 นิ้วนะครับขออภัยนะครับใบ8 นิ้วนะครับนี่นะครับ มันจะกว่านิดหน่อยหรือมันจะขาดนิดหน่อยนะครับมีดหลวงพ่อเดิมนะครับจะไม่เป๊ะนะครับ จะมีเกินบ้างขาดบ้างนะครับนี่นะครับใบมีดนะครับ ก็เป็นเหล็กอย่างดีเหมือนกันนะครับคำนวลๆอย่างนี้นะครับเหล็กอาถรรพ์ อย่างดีนะครับ ลายแบบนี้นะครับเรียกว่าลายน่องสิงนะครับ ถ้ายุคกลางนะครับจะรู้จักชื่อช่างนะครับ อย่างนี้เขาเรียกว่า ลายน่องสิงของ ช่างฉิมนะครับ ที่ตีมีดให้กับหลวงพ่อเยอะที่สุดนะครับเพราะว่า ช่างฉิมนี้นะครับ ที่ถูกวางรูปแบบออกมาช่างฉิม ตีประกวดได้รางวัลที่1นะครับของวัดหนองโพนะครับ ช่างฉิมได้รางวัลที่1นะครับ ช่างแต่ละช่างนั้นจะตีส่ง ให้ทางวัดนะครับว่า รูปแบบ มีดยุคกลางนั้นจะออกมาแบบไหนนะครับนี่ช่างท่านนี้แหละครับ ตีขึ้นมานะครับออกแบบขึ้นมานะครับ แล้ว เล่มที่ท่านประกวดนั้นนะครับจะตอกชื่อไว้นะครับช่างฉิมนะครับ แล้วก็จะมีหลายช่างนะครับแต่ละช่างเขาจะมีจุดสังเกต นะครับ ช่างฉิมช่างสอนช่างแม้นช่างไข่นะครับหลายช่างนะครับ ที่ส่งเข้าประกวดนะครับแต่ว่าช่างฉิมนี้นะครับ นี่นะครับ ออกลวดลายมาเป็นลายน่องสิงอย่างนี้นะครับ ส่งเข้าประกวดได้รางวัลที่1นะครับจึงได้ถูกวางรูปแบบขึ้นมานะครับ อันนี้ไม่ได้อุปโลกนะครับเป็นเรื่องจริงนะครับ ช่างฉิมท่านนี้นะครับตีมีดให้กับทางวัดหลวงพ่อนะครับ เยอะที่สุดนะครับ ช่างฉิมช่างสอนนะครับ มีสองช่างนี้นะครับเยอะนะครับ ส่วนช่างแม้นช่างไข่ช่างอะไรนั้นนะครับ จะไม่ค่อยเห็นลายมือเท่าไหร่นะครับ จะเห็นแต่ลายอย่างนี้นะครับน่องสิงบ้าง เสมาใบโพบ้างนะครับครึ่งใบเต็มใบนะครับของช่างฉิมและช่างสอนนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับมีดเล่มนี้ดูเหล็กนะครับ เหล็กเก่าจะเป็นอย่างนี้นะครับสนิมไม่มีนะครับ อาจจะมีนิดๆหน่อยๆนะครับ เนื่องจาก นะครับอายุการใช้งานที่ยาวนานนะครับแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าสามร่องเลือดนะครับ แล้วในร่องเลือดให้สังเกตนะครับ จะมีนะครับเป็นคลื่นๆอย่างนี้นะครับ รอยตอกเซาะด้วยมือนะครับนี่นะครับ นี่นะครับกระดูกงูนะครับในร่องเลือดอย่างนี้นะครับ สวยงามนะครับ ลายกนกดอกไม้เถาวัลย์ก็สวยอ่อนช้อยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับใครสนใจนะครับเอาไปครอบครองนะครับเอาไปบูชานะครับป้องกันคุณไสยมนต์ดำนะครับ ป้องกันพวกผีปีศาจนะครับ เอาไปเสริมเพิ่มบารมีนะครับ ในครอบครัวจะอบอุ่นนะครับ ในครอบครัวนั้นจะดีขึ้นนะครับ ไม่มีพวกผีปีศาจ ไม่มีคุณไสยมนต์ดำเข้ามากล้ำกลายนะครับ นี่ ด้ามงานะครับงาช้างนี่ก็ถือว่าเป็น นะครับ สิ่งที่เป็นมงคลนะครับ สวยงามนะครับดูการเข้ากลั่นมีดนะครับเป็นแผ่นเงินปิดไว้นะครับ เพื่อไม่ให้มวลสารข้างในนี้กระเทาะออกมานะครับ ปิดไว้อย่างสวยงามนะครับ นี่นะครับ แพงเท่าไหร่นะครับ ก็สู้นะครับ เพื่ออยากได้เข้ามาครอบครองนะครับ ได้มาครอบครองแล้วนะครับ เราก็เก็บรักษานะครับ เอาน้ำมันทาไว้สักหน่อยนะครับ เพื่อป้องกันสนิมอย่างนี้นะครับ ได้มาจากบ้านท่านคฤหบดีคนรวยนะครับ คนรวยแถวตาคลีนะครับ แถวนั้นนะครับ มีหลวงพ่อเดิมจะเยอะนะครับ ผู้มีจิตศรัทธาเลื่อมใสนะครับ ในบุญบารมีของหลวงพ่อนะครับ ไปสร้างวัดหลายวัด นะครับ ไปวัดไหนท่านก็ออกวัตถุมงคลวัดนั้นนะครับ เพื่อ หารายได้ มาสมทบทุนนะครับ สร้างอุโบสถต่างๆนะครับศาลาการเปรียญอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับ วัดหนองโพนะครับนี่นะครับมีดของท่านนะครับมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ ใครสนใจนะครับ ดาบงาฝักไม้นะครับ แต่ต้องมีทุนสูงหน่อยนะครับ แต่ด้ามไม้ฝักไม้นั้นราคา ทุนจะไม่สูงนะครับ แบบนี้นะครับนี่นะครับราคาจะไม่สูงนะครับ แต่ว่าในด้านพุทธคุณนั้นนะครับเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับดูครับ ลายกระดกผีเสื้อนะครับสวยงามนะครับอันนี้ก็ลายยุคกลางที่ถูกพัฒนามานะครับ ก็สวยนะครับ อ่อนช้อยเหมือนกันนะครับ ท่านชอบแบบไหนนะครับ ตามไม้ฝักไม้นะครับ แต่ว่าเหล็กนั้นเหมือนกันนะครับเหล็กคำๆเหมือนกันนะครับเหล็กอาถรรพ์สวยงามนะครับ นี่นะครับ8 นิ้วกับ9 นิ้วนะครับ จะมีกว่านิดหน่อยเกินนิดหน่อยนะครับ ดูครับลายกระหนกสวยงามเหมือนกันนะครับ สวยงามนะครับอ่อนช้อยเหมือนกันนะครับ ดูครับในร่องเลือดก็เหมือนกันนะครับมีคลื่นๆเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ สวยงามเลยนะครับ ใครสนใจเล่มไหนนะครับ คนมี ทุนเยอะหน่อยก็เอาแบบนี้นะครับด้ามงาแกะเป็นพ่อปู่ฤาษีพ่อ ท้าวเวสสุวรรณอย่างนี้นะครับด้ามงานะครับ ถ้าทุนน้อยนะครับก็แนะนำแบบนี้นะครับด้ามไม้ฝักไม้นะครับ ก็พุทธคุณนั้นก็เหมือนกันนะครับดูเนื้อเหล็กนะครับ นี่นะครับ เหล็กเก่าเหล็กอาถรรพ์นะครับ แบบนี้ไม่ต้องไปถามใครนะครับว่า ของหลวงพ่ออะไร นะครับแท้ไหม อายุถึงไหมนะครับ ไม่ต้องไปถามครับ แบบนี้นะครับ ผ่านฉลุยนะครับ อายุเป็นร้อยปีเล่มนี้นะครับ แต่เล่มนี้ 90 กว่าปีอย่างนี้นะครับ อายุผ่านการปลุกเสกอธิษฐานจิตจากหลวงพ่อทั้งนั้นนะครับ สวยงามเลยนะครับ ใครสนใจเล่มไหนก็โทรมาคุยกันนะครับ ที่เบอร์ 088 586 1329 นะครับ ท่านที่เข้ามากันใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามไว้นะครับ เพื่อคลิปทางหน้านะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ สำหรับคนที่จะโทรมาพูดคุยปรึกษากันนะครับ ก็โทรมาที่เบอร์ 088 586 1329 นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ